ฮะ ตกลงตัวเป็นหยังกับเพิ่นเนี่ย
ทางใครจะซื้อใส่ว่าซื้อทางไหนเด้อ
เป็น ก็เพิ่นว่าเพิ่นบ่มีเมียนั่นแหล้ว ก็เลยมาถามญาติเพิ่น
แล้วเพิ่นมามาได้บัดนี้
เพิ่นก็บอกว่าพี่กายบ่มีเมีย
มีแต่ลูก
แล้วแล้วเอื้อยเป็นไผ
เออ
แล้วเอื้อยเป็นไผแล้วเอื้อยเป็นหยังกับพี่กายบอกดู
ก็เป็นเมียไอ้ไก่ตัว
อ่ะแล้วเมื่อกี้มึงก็มาบอกเขาว่าเอ้ยเขามีเมียแล้วมึงก็บอกเขาว่าอ้ายมึงโสด
ตัวแต่บ่บริสุทธิ์
เอาเฮียเพิ่นเหล่าที่นี่
มึงอย่ามาไกลเอื้อยเด้อมื้อนี้พุ่นน่ะ
สวยสวยโอ้ยคุยกันเอาเอง
ได้คุยกันเองแหละ มันอยู่ที่คนคนของตัวเองเนี่ยน้องเจ้าของแท้ๆเนี่ยไปเข้าข้างพี่อ้ายเซย
ง่ายๆละก็พอ
โอ้เจ้าของบ่เห็นคน
ครับเราคือมันเงียบแล้วเนาะแก้ว
ยามใดบ่ได้นอนคนบ่อยู่พุ่น
แก้วกินนั่น
ทีนี้เมื่อดอกพากันเฮ็ดกินโลด
แม่มันบอกกอบ อืม
บ่ไทยแล้วเครียด
มาหาพี่อังยามาแต่ไกลๆพุ่นเด้นี่จ้าเพิ่นมาแต่โควิดกะ
มันจะใส่คน
ติดตาม TikTok มานำเพิ่นติดตามมาในอันนี้
โอ้
ติดตามพี่อังยามาเป็น FC ตั้งบักโดนๆแล้วเพิ่งได้มาฮอดโควิด
บ่ มันติดโควิดติคนน่ารัก
จ้า นั่งรถมาตั้งว่าหลายชั่วโมง
มาจากใส่คะ
มาจากทางพุ่นแล้ว
เมื่อลำเปือ
ไกลๆพุ่นล่ะ
เออ
เอากะสิมากินอยู่เนาะ
เป็นหยังอาบน้ำคือใส่ชุดเก่าชุดใหม่เอ้ยก็เอาไปซักให้แล้ว
มักหลายบ่สุด
บ่บ่มักซุนี่กินก่อนหัว
มันสิบ่เหม็นหรือผ้าบ่
ลายดอก
บ่
ซักอะ
ลายดอกลายดอกสงกรานต์เนาะ
มันเลยสงกรานต์แล้ว
มันอยู่คันเซ็กซี่
พุ่นน่ะ
เอาขึ้นมานั่งอย่างนี้ละ
ไทยเขาเจ้าเสยพุ่นเด้บัดเนี่ยพี่น้องมึงดูน้องข่อยน่ะ
พี่นั่งเก้าอี้บ่ นั่งเก้าอี้นี่นั่งตะคัตมาด
มันเป็นตามาหาอยู่บ่
ผู้ใดงามกว่ากัน
ขึ้นมาคัตมาด
ฮะ
ใครงามกว่ากัน
เอามานั่งดีๆมา
มันตอบยากสิคือจังได
เอาย่า
ผมก็บ่หวีผมก็บ่หวี
แพงงามกว่ากันติ
ขึ้นมานั่งพี่ขึ้นมานั่งพี่
สู้ข่อยก็บ่ได้ข่อยงามตอนดึก
โอ้ย
เบื่อแล้วว่าแล้วมันหาทางออกที่ดีแม่นบ่
ยังสิได้ไปเที่ยวดีตัวคันว่าม่วนๆเพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะเพิ่นฝากมาบอก ผู้บ่ได้มานำเพิ่นให้มาเป็นตัวแทนเพิ่น
บ่
อืม
ขอบคุณค่ะคน
เพิ่นบอก
อ๋อ
น่ารัก
อังญ่าอังญ่า
โอ้ลืมหวีผมโอ้โคก
มี มี FC ชื่อน้องแป้งน้องแป้งมันเป็น FC ตัวเพิ่นมื้อนั้นไอ้ไลฟ์สดเพิ่นบอกว่าคันมื้อใดมาหาอังญ่าฝากบอกอันพี่อังญ่าให้เด้อว่าน้องแป้งคิดฮอดว่าซั่น
น้องแป้งอัน ผู้หญิงหรือผู้ชาย
แม่ยิงเป็นตาฮักตาฮัก
ผู้หญิงน่ะเนาะแต่ฮักคือหยังนี่
ใครอยู่บนกระเทย
อืมเพิ่นฝากฝากความคิดฮอด
โอ FC จักปี
เด็กน้อยนี่ล่ะ สาวส่ำน้อยนี่ล่ะ
ยังบริสุทธิ์อยู่บ่
แน่
สิเสี่ยวไม่ให้ลูกไผ่
ทุกคน FC ทุกคนบ่แม่นน้องแป้งผู้เดียว ทุกคนมันฝากความคิดฮอดได้เด้อเพิ่นว่าคันเขามาหาอังญ่านั่น
เอานั่งไปกินเขา
นั่งบัดนี้สิสอคักๆแล้วเด้อบัดเนี่ย
ดีใจเด้ได้กินน้ำโคก
เออ
กินเขาวแล้วเขาจะ
อืม กินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ยไปตำบักหุ่ง
ยังยังกินเขาวบ่ลง
ทอดโครงไก่แก้วกุ้ง ไข่ต้ม
นะเป็นพี่น้องกินเขาวไหมเนี่ย
กุ้งดิบอ่ะ
นะพี่น้อง
แก้วกุ้ง
มาเด้อพี่น้องกินข้าว
เออ เดี๋ยวมื้อนี้มีเรื่องเคลียร์กันเนาะเฮาเนาะ
เอาอีกแล้วแยกไป
เอาบ่จบแล้วเนาะ
ชื่อเครียดโดนเลยเด้อ
บ่เดี๋ยวให้กินข้าวอิ่มๆก่อนให้เธอนั่นก่อนแล้วแล้วรู้เรื่องฟ้าวน้ำตำบักหุ่งหลายอาบน้ำก็บ่หวีฮอดผมอื้อมันเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาอันนี้สิเป็นชั่วโมง
แต่บางอย่างเนาะ
อันนี้สิเป็นชั่วโมงกินไปคุยไปสอบไป แล้วก็สารภาพบาปไป ผู้ใดทำความผิดหยังไว้ต้องรับสารภาพ นี่บ่อังยา
หืม
นี่แล้วมาถามไผถามแอน่ะแอตอนลงใหม่ๆวางได้ก่อนนะ
ก็มันหยังอยู่
ก็บอกว่าเราเราบอกว่าให้ถอดแมสออก
อืม
เพิ่นก็บอกว่าผู้งาม
อ๋อพี่จุ๋มตอนพี่จุ๋มลบอยู่ในรถน่ะบ่
แม่นเพิ่นก็เลยถามว่าผู้งาม
อืม
บัดนี้ บัดนี้นี่มันก็เลยว่าอั่นหนูก็เลยทำท่าถามว่าพี่กันกายนี่เราเรามีมานำไผจักเทื่อบ่เรามีแฟนบ่
อืม
ผู้ทางพี่ก็เลยบอกว่าบ่เคยมีแฟนบ่เคยมีไผเลย
บ่มีแต่ลูก
อืม
ว่าซั่นล่ะ
คัก
ว่าบริสุทธิ์เอาไปเปิดบริสุทธิ์ให้แหน่เพิ่นว่าจั่งซี้แหม
อืม
โอ้โหว่าได้หัวเนาะดีกว่าสิไปผิดกัน
บ่ เว้ยเว้าคักอีหลีถ่ายอยู่
บัดนี้พอเราอั่นไปอยู่ไกลๆเพิ่นก็ทำท่าเว้ากับอ้ายเพิ่นว่าเรื่องพี่จุ๋มพอย่างมาใกล้ๆเพิ่นเลยว่าบ่ได้เว้าหยังเกี่ยวกับหมกฮวกเพิ่นว่าเพิ่นว่าเรื่องแนวกิน
เออ นิสัยนี่มันบ่งบอกเลยนะว่าคนเรานะเออ
เอาไปสองอย่างพี่เจ๊ไปสองอย่าง
อันเอื้อย
วางยาเนาะวางยา
อร่อยไหมบอย
วางยาจับมือจับมือก่อนจับมือไอ้ก่อนอ๋ออ๋อแค่กันอ๋อเสียบเนี่ย
ซิกแฮน
ไทยกันแม่นบ่ฮะ ไทยกับอ้ายแม่นบ่
มีแต่ไข่เขาอ่ะไข่โตเนี่ย
พุ่นน่ะเว้าเรื่องไข่เข้าเซยพุ่นน่ะ
จะกินไข่โตไหม
เรื่องย่า
เออเมื่อไหร่เมื่อกี้
อันย่า
วอด
อัน อันไปบอก
วอดไว้
บ่ว่าเอ้ยถามนะคันแม่นแม่นอีหลีก็สิตัวซอยอ้ายอีหลีติเอ้ยแอบแอบถ่ายเบิ่งนี่ตัวตัวซอยอีหลีเด้อ
บ่เป็นตุเป็นตาคัก
เออ เป็นตุเป็นตะแหม
มีประแดกเป็นตอนบ่
เอ้ยเว้าเรื่องนี้อยู่บ่เว้าเรื่องปลาแดก มีความผิดแต่ตัวเด้อ
ซอยไอ้ก่อนเนาะ
ยัง
เอาหน่ะไอ้ก่อนเนาะอันบ่
สิฆ่าสู้ทั้งอ้ายทั้งน้องหั้นแหล้ว
กินเขาวอยู่
นี่ล่ะเว้าตอนนี้ล่ะ
สุกาคอยเถอะแย่เอาคอยไปโพนโลด
เออเดี๋ยวมึงไปโพดอยู่วัดป่าพุ่นล่ะมึงอยู่กับลิงตัวนั้นน่ะ อยู่นำหมู่เด้อ
ว่าละเอียด
เอาไปอยู่นำวัดป่าพุ่นแหล้วอยู่กับลิงตัวพุ่นน่ะแถวกุดมหาจรพุ่น
ตอนตำบักหุ่งตอนตำบักหุ่งมันจะติดข้อคอย
คักอีหลีแหม
ตำบักหุ่งหลายๆแซ่บแหน่เนาะ
ครับครับ
มันเป็นมันเป็นตาศูนย์บ่ล่ะพี่น้องเบิ่งแหน่อัน อันเฮาขนาดลองแกล้งเบิ่งดูมันปานนี้แหมซั่วอีหลีเฮ็ดจั่งใดมันก็สิบ่บอกอีหลีเดะเนาะ
โอ้ยมันนี่กินข้าวแซ่บเลยนางไก่ผู้บ่าว
พุ่นน่ะเอ้ยบอย มักมันบ่
บอกบอยเฮ้ยสัน
น้องไส้ น้องฮัก
เล่นนางไก่ผู้บ่าวมันนี่กินข้าวแซ่บอ๋อ
เมื่อนี้ก็ถามหาผู้สาวอยู่ล่ะ
มาบอกกูสิตีมึงฮ่ากูแอบมึงมักมึงมาตั้งโดนเหรอ
นั่น
แอบมักไผอีกละมึงกูตีมึงเด้อ
เออน่ะบอย
มักฮ่านี่โอ้ย
แม่ มันแทะ
ไป เออ
บอยเปล่าหรอกมันแถน่ะ มันเห็นพี่จุ๋มคุยเรื่องนั้นอยู่กับพี่กายอยู่นะ มันไปแถมาหาแกน่ะ
เออช่วงนี้ช่วงนี้ไปไหนไม่ได้
เป็นไรโควิด
มันติดโควิด
โควิด
มาหาย่าได้อย่างเดียวอย่างเดียวใช่ไหม
อะ ไปหาเขาไม่ได้โควิด
เอ
เอ้ยบักฮ่านี่กูจะซึกลงนี่ซะดอก
อ
ไม่ ขออยู่โรงพยาบาลเนาะมันก็โควิดเหรอ
ผู้สาวเหรอโอ้ผู้สาวอยู่โรงพยาบาลอังยาเพิ่นมีผู้สาวแล้ววายอกหักดังปอวาย
ไปไม่ได้แม่โรงพยาบาล
เออ
สุนหนา
สมนาไงสมนาอังยาสมนาเจ้าของหรือสมนาไอ้บอย
สุนหนาผู้สาวเขาโรงพยาบาลสุนหนาบักฮ่า
หืมขอเป็นพยาบาล
วาน
ว่านะแล้วของย่าเป็นอะไรทีนี้
อังยาเป็นไรเป็นคนป่วย
อังญ่าเป็นผู้ป่วยอังญ่าเป็นคนป่วย
อังยาก็เป็นคนอังยาก็เป็นคนป่วยเธอมันมีแฟนพยาบาลนะนางยา
ดื้อมีแฟนเป็นพยาบาล
เออ
ของย่าจะเป็น
กูเป็นกิ๊กก็ได้
พยาบาลเอ๊ะ
ฮ่า
บอลขอเป็นกิ๊ก อังยาขอเป็นกิ๊กเอาปะ
บอก
บัวตันอังยาผู้ชายปฏิเสธเธอ เป็นเอ๋ยไว้บ่ยอมเด้ออังยาย่าย่าเอ้ยย่า
นั่นแหละ เป็นพี่สาวดีแล้ว
ดื้อมีแฟนเป็น ดื้อมีแฟนเป็น เป็นพยาบาล แต่มานั่งกินตะบุงกับหมกฮวกเลยนะ
อืม
บักบอย
มา
เอาโอ้ยถ้าแต่บักฮุง
อย่าเด้ออันย่าคนดังเด้อดัง TikTok เด้อ
เออบ่อยากมีแฟนคนดังบ่อยๆคุณน่ะกินข้าวกับตาแซ่บตาแซ่บ
อังอัง
อย่าว่านะ
เมื่อได้แต่บักฮุงถาดใหญ่ๆพี่น้องมื้อนี้เพิ่นสดเอาสดเอา
ญ่าเป็นเน็ต พี่อังญ่าเป็นเน็ตไอดอลเด้อ
อืม
ดังคือหยังนี่
ขอบคุณค่ะ
พิมพ์เข้าไปค่ะหยิบบ่รู้จัก
มีแฟนเป็นพยาบาล แต่มานั่งกินตะบะหุงว่าบักบอย
อย่าว่าปลาร้ายังฉีกกันเนาะ
อืมมีตอนบ่เพิ่นว่า
กูจะซุกมาลงเตียงเดี๋ยว
ว่า
ย่าย่านบ่ซั่น
No
ผู้ใดอยาก
อลิ
ผู้
อลิตุ๊กแก
ผู้ใดอยากผู้ใดอยากจับแก่
เจ้าล่ะ
นี่มาสั่งมา
เอาว่ามันอังญ่าย่านไหม
ภาษากับแก
อังญ่าเป็นตาย่านว่ากับแก้
ศูนย์แปด
ฮะ
ศูนย์แปด
แม่งคือแบบ
บอกอีกแล้ว
อืมเอาไปเบิ่งหนังตุ๊กแก
แก่รอคาบเงยแห้งกับเขาเขากับพ่ออิ่ม
อืม
ตุ๊กแกลอกคราบนั่งกินข้าวตุ๊กแกตกลงมาตุ๊กแกมันหลอกคาบมันตกลงมาพี่น้องมันกำลังหลอกคาบตัวมันอ่อนมันเลยไปบ่เป็น
แลนหนีก่อนถ้าเขา
เบิ่งกันเด้อไปให้สู้
อืมเพิ่นตกลงพื้นนี่ล่ะ
แต่
เออก็ตุ๊ก
หมดเลยตัวเพิ่น
ก็พัดลมใหญ่นี่ไงไอ้บอยแกก็มาบ่นรถนี่แหละ
หมดขึ้นเพิ่นพี่จุ๋มก็เลยเคลียร์ขึ้นมาไปพี่โอ้ไม่ไม่เอาค่ะ ไม่ทำอะไรค่ะ เอาเป่าไปก่อนให้ FC ผู้ลงคนมันย่านตุ๊กแกเป่าผู้ใดพ่อแต่ละพ่อ
จ้ะ
ไม่ได้เสียงเบา
บอกผู้เดียวย่างเราไปรถมาบอกผู้เดียวอยู่
อืม ให้ไปซื้อน้ำโคกจนลืม โคกขวดที่สองขวดแรกเบิดแล้วเพิ่นจมว่าเพิ่นเพิ่นอยากกินอีก
ก็เลยแบ่งเงินไปก็เลยให้เงินไปซื้ออีกวัสวาเห็นปะ
เออ ให้อายให้เงินไปซื้ออีกโอซาบาแน่ว่าซั่น
อดสวา
โอซาวาโอซาวาฮ้อนบ่ล่ะ
โน
โอ้ว่าแต่ได้กินน้ำโคกบ่ฮ้อนจักเม็ดบ่อื้อหือ
เอารีบกินมานอนแฟนแฟนแฟน
กวนร้านร้านกินผัดไทย กินลูกกิน ผัดไทยในท็อป ที่เดิมค่ะ ตลาดไทยสิริ
ได้เยอะเนาะแจกเก่ง
อือได้หลายอีหลีได้ยี่สิบบาทแม่เมื่อ
ยี่สิบบาทนึงบ่นี่
ห่อละยี่สิบบาทแหม่
เอานึกว่ามันห่อละสามสิบป้าได้หลายแท้
ยี่สิบ มันหลายได้หลายเหลือไว้อังยาเถาะห่อหนึ่ง
มันยังดูออกจากเสื้อนุ่งเด้
ตุ๊กแก่
ว่าแม่นเลย